สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะ เราก็จะพาท่านผู้ชมพบกับ เห็ดปวกนะคะ นี่เลยนะคะ เห็ดปวกนะคะ เห็ดปวกออกเลาะบ้านนะคะ เยอะมากนะคะ ซึ่งเห็ดปวกตัวนี้ก็คือเป็นเห็ดที่เราราดเชื้อนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราเวลาเราเก็บเห็ดเราทำยังไงคะ
เก็บรากไว้
เก็บรากไว้นะคะ เราจะเก็บ
นี่คือลูกพี่ของแม่
นี่คือลูกพี่นะคะ นี่ลูกพี่นะคะ
อันนี้ลูกน้อง
อันนี้ลูกน้องนะคะ นี่เขาเป็นลูกพี่เขารู้ทุกอย่างเลยนะคะ
นี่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 
คนนี้นะคะ เขาบอกว่าเวลาเก็บเห็ดก็ต้องเก็บแบบนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นะคะ
งานเก็บเลย
เขาก็จะเก็บรากของมันไว้นะคะ เพราะว่าอะไร
เพราะว่ามันจะเกิด อีก
เอ๊ะเพราะว่ามันจะเกิดอีกนะคะ นี่ไงเห็นไหมดอกสวยมากเลยนะคะ
นี่เริ่มได้เยอะแล้วนะครับ
ไหนโชว์หน่อยครับโอ้เห็นไหมคะเขาได้เยอะแล้วนะคะ นี่นะคะ ออกเยอะเลย นี่ไง ชุบชุบ อันนี้เป็น เห็ดปวกตาบนะคะ บ้านเราเรียกว่าเห็ดปวกตาบนะคะ อันนี้คือเห็ดปวกตาบนะคะ อ่า
เห็ดเห็ดบ้านแม่คือ เห็ดละโงกตะเต็ด
เออ มีหลายเห็ดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่นะครับ
มีเห็ดละโงก
อ่า หากินรอบบ้านนะครับ
แล้วก็
วันนี้ครับ
มีเห็ดเพาะ
มีเห็ดเผาะด้วย พี่พี่สล็อตไปเก็บเห็ดอะไรบ้างครับ
เก็บเห็ดละโงกเก็บเห็ดเพาะ
เก็บเห็ดละโงก เก็บเห็ดเผาะนะครับ อันนี้เขาเป็นเซียนเห็ดเลยนะครับ คนนี้นะครับ เขาเป็นลูกพี่นะครับ ลูกพี่ ลูกพี่ได้เยอะหรือยังโชว์หน่อย ไหนไหนไหนโอ้โห ลูกพี่ได้เยอะแล้วนะครับ นี่นี่ลูกพี่ เห็นไหมครับ นี่ลูกพี่ครับ
นู่นอีกหันไปดู
โอเค เดี๋ยวจะพาชมเยอะมากเลยนะครับ
ใช่ครับ นู่นในป่าก็มีข้างในนู่น
โอ้อยู่ในป่าก็มีอีก โอ้
ข้างในกอไผ่
ชมนะครับท่านผู้ชมว่าเขาจะเก็บได้เยอะหรือเปล่า น่าจะเต็มตะกร้าเนาะ
ใช่
อืม เดี๋ยวโชว์โชว์โชว์ โอ้นี่ ได้เยอะแล้วนะครับท่านผู้ชม
ข้างในสีขาวแดง
ข้างในก็มีแล้วครับ โอ้โห ไหน ตรงนี้อีก โอ้โห ตรงนี้ออกเยอะเลย แจ๋ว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 สุดยอดมากเลยนะครับ นี่นะครับ
เอามา
อ่ะครับ เก็บต่อครับ